แต่ก็มีคนเขาก็สงสัยนะบีจะกลับมาวงการบันเทิงเธอจะไหวเหรอก็ติดความเป็นพระเอกแบบสมัยเก่าเรียบร้อยสุภาพแก้ผ้าได้ไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
เล่นบทเก้งกวาง love scene กับผู้ชาย
ครับ
ฟันดาบกันโชะเชะโชะเชะอย่างเงี้ยเธอจะไหวเหรอเดี๋ยวนี้เขามาแนวนี้นะ
ครับก็ถ้านั่นได้ก็ยินดีครับดูตามความเหมาะสมได้ครับก็ไม่เกี่ยงครับ
อ๋อ ประกาศกลางรายการเลยนะคะรับเล่นหนังวายซีรีส์วายก็สู้ใช่ไหมคะ
ครับ โอ้ขนาดพี่ติ๊กเขายังเล่นเลยครับ <laughs> ครับพี่ติ๊กเขายังเล่นเขาก็มีชื่อเสียงขึ้นมาในกระแสครับ
เราก็ต้องสู้นะ คือเดียนกำลังคิดว่าคุณบีเป็นดาราเจ้าบทบาท
ครับ ครับ
คุณเป็นคนมีความสามารถถ้าคุณไม่เลือกบทแล้วก็ติดว่าจะต้องเป็นพระเอกตลอดชาติบทคุณปู่
ครับ ครับ
ผมขาวกระหนวดขาวหลอมแหลมหลอมแหลมรับเล่นไหมคะ
ครับ ก็ถ้ามันเหมาะสมกับเรานะครับแล้วบทมันมีความหมายก็ยินดีครับเพราะว่าบอกว่า ไม่มีบทเล็กๆในสำหรับนักแสดงมันอยู่ที่เราถ้าได้รับบทนั้นแล้วสามารถที่จะแสดงและสวมตัวละครตัวนั้นและถ่ายทอดออกมาให้กับผู้ชมให้ได้ใกล้เคียงกับบทประพันธ์มากที่สุดหรือผู้กำกับมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่เดียน
ครับ
<coughs> อยากถามเองนะคะ
ครับอาจารย์ครับ
หนุ่มหล่ออยู่ในวงการบันเทิง
<laughs> ครับ
ขอโทษนะคะ
อะไรครับ
แอบมีแฟนเป็นใครในวงการบันเทิงเงียบๆเปล่าวันเก่าๆอ่ะ
วันเก่าๆแล้วครับ
ใช่
ไม่ ไม่ค่อยมีครับอาจารย์
ไม่จริงหรอกบีเหรอไม่เคยกินใครเลยในวงการบันเทิง
ไม่ค่อยมีครับ มี ไม่ค่อยน้อยครับ
ไม่ค่อยหลุดมาแล้วไม่ค่อย
ส่วนใหญ่เขา จะมีแฟนมีอยู่แล้วซึ่งถ้ามีแฟนแล้วเราจะไม่ไปข้องเกี่ยวครับเพราะว่าโดยมารยาทเราก็ไม่ควรทำอยู่แล้ว
บีมีคนเขาบอกว่า <coughs> ตอนที่เธอเข้าวงการใหม่ๆทุนหล่อมากเลย
ครับ
หนุ่มๆเนี้ย บรรดาเก้งกวางน้ำลายหกกันเต็มไปหมดเลย
ครับอาจารย์โอ้ขอบคุณครับ
บีเคยไปกินข้าวกินปลาอะไรกับพวกบรรดาหนุ่มใหญ่ไฮโซหรือสาวใหญ่ใจถึงไหมคะ
เคยมีติดต่อมาอาจารย์อันนี้ยอมรับว่ามีติดต่อมาเยอะมากครับแต่ด้วยตัวผมเองตอนนั้นผมก็ งานเราก็มีอยู่แล้วนะอาจารย์
ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับที่เอ็นดูเราเห็นเรา
เขาเสนอกินข้าวครั้งหนึ่งเยอะไหม
ก็สมัยก่อนอาจารย์ก็ประมาณ300,000อะไรเงี้ย
ไอ
ชวนไปเที่ยวหรืออยากถามว่าอยากได้บ้านไหมอยากได้รถไหมอะไรเงี้ยรถสปอร์ตไหมอะไรเงี้ยแต่เราเองเราตอนนั้นเราก็ตอนนั้นนะฮะที่เขาเสนอมาแต่เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเพราะว่าผมเองก็ตอบปฏิเสธไปนะครับท่านววชิรเมธีท่านพูดอยู่คำหนึ่งผมก็ยึดมาเป็นคำคติเตือนใจ
้ ว่า
จงเป็น คนดีในทางที่ไม่ดังดีกว่าเป็นคนดังในทางที่ไม่ดี
สา
มันก็ยังฝังอยู่ในสมองเราอยู่เสมอนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตัวอย่างที่ไม่ดีในสังคมมันมีเยอะมากคุณเปิดมือถือเปิดข่าวมันมีอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ธุ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่จะ พ่อแม่เขาจะไปสอนลูกเขาคุณดูลูกดูดาราคนนี้สิดูศิลปินคนนี้สิเขาวางตัวอย่างไงเขาปฏิบัติตัวอย่างไงเขาทำอะไรให้กับสังคมบ้างอันเนี้ย เราจะรู้สึกภาคภูมิใจมากกว่าว่าเนี่ยเราสามารถสอนได้นะเป็นตัวอย่างที่ดีได้ก็เลยคิดว่าก็ขอบคุณนะครับในความเมตตาจริงๆครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ปฏิเสธเหมือนเดิม ค่ะ ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ Subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย